สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหัวฟูแฟมิลี่นะคะทุกคน วันนี้พี่ฟูพาทุกคนมาเดินตลาดชุมชนนะคะ ทุกคนเป็น เขาเหมือนชาวบ้านเอาของมาขายนะคะ ผักบ้านๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมา เอามาขายนะคะ ทุกคน เดี๋ยวพาไปเดินดูนะคะ ของเยอะแยะค่ะ ทุกคนส่วนมากจะเป็น ผักที่เอามาจากสวนจากไร่อะค่ะ ทุกคนชาวบ้านก็จะมีคนแก่คนเฒ่าอะค่ะ ส่วนมาก จะเอามาขายนะคะ ทุกคนเดี๋ยวพี่ฟูพาทุกคนเดินดูนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะไปซื้อผักสดๆกันนะคะ ปลอดสารพิษค่ะ นี่อะโวคาโดน่ากินมากเลยค่ะทุกคน
และน้องๆ
เดี๋ยวเราแวะซื้อผักก่อนนะคะ ทุกคน โอ้ยคนยังเยอะอยู่เดี๋ยวเดินเดินไปฝั่งโน้นก่อนไปดูว่ามีอะไรมั่งนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อผักจ้า เดินไปดู เดินเลยไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยแวะมา
อันนี้40
ไปดูว่ามีอะไรบ้างข้างหน้า
ไม่ได้อันนี้ก็โลกว่า
อ๋อจะมีพวก ฟักทองพวกมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีผักนิดหน่อยนะคะ ทุกคนแต่เราจะกลับไปซื้อร้านประจำเมื่อกี้เนี่ยค่ะ เคยซื้อประจำค่ะ มัน นี่ค่ะ เราจะกลับมาซื้อร้านเดิมนะคะ ทุกคน คนก็ยังเยอะอยู่
ผมบุ้งนี่ด้วย บุ้ง
ชื่องอกแบบหัวใหญ่
นี่ตะไคร้
เอาผักบุ้งนี่2 กรัมค่ะ
ถั่ว2 กรัมเนาะ
ถั่ว2 กรัมเท่าไหร่
กรัมละ20
เอา2 กรัมก็ได้ค่ะ
ถั่วสวยนะถั่วก็เพิ่งเก็บมา
แล้วก็ไอ้บวบขายไงคะ
บวบโลละ40
เอาบวบสัก2 ลูก ครึ่งโลก็ได้ มะนาวขายไงคะ
มะนาวถุงละ40มันเพิ่งเก็บนะเอาไว้ได้เลยนะ
เอาไหมล่ะเอาไปเลย
3 ลูกก็ได้ค่ะ เกินเกินไปก็ได้
เอาโลนึงเนาะ
โลนึงก็ได้ มะนาวถุงนึง
นี่โลนึงพี่ อันนี้มันเพิ่งเก็บเมื่อเช้านี้แต่มันยังแข็งหน่อยได้ เอาไว้ได้
ใส่ตู้เย็นไว้เนาะ
ได้ค่ะ พอไหม
พอค่ะ ไปทอดไข่ก็ได้
45 บาทจ้าย่างใหม่ๆเลยจ้า
สองถุง เดี๋ยวพี่ฟูจะถ่ายให้ดูบรรยากาศทั่วๆเลยนะคะทุกคน ไปกันเลยนะจ๊ะทุกคนไปเดินดูกันค่ะ มีทุกอย่างนะคะ นี่ ดอกไม้อะไรนะเขาเรียกตะบองเพชร กระบองเพชร นี่ค่ะ กุยช่าย
ใช่บ้านนา
กุยช่ายบ้านนานะคะ ทุกคน หน่อไม้จะเยอะมากนะคะ ช่วงนี้หน่อไม้ไผ่ก็ไม่แพงนะคะ ก็3 กิโล 100ค่ะนี่ค่ะ
ได้ของเพียบเลย
บรรยากาศตลาดนะคะ บรรยากาศโดยรวมเลยของตลาดนะคะ วันนี้ก็ คนก็จะมาขายน้อยหน่อย เพราะว่ามันเป็นวันธรรมดานะคะ ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์
สดค่ะทำใหม่ๆเลยนะคะ
เดี๋ยวพี่ฟูจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆเลยจ้า
จ้าซื้อของฝากได้นะคะ
ข้าวโพดปิ้ง อะไรอีก หึ
เออหรือยัง
แค่ผักกูดป่านะผักกูดปลูก
อ๋อผักกูดปลูก
ป่ามันจะ แข็ง
แข็ง
ดูก่อนได้นะคะ เอาทองดีวางไหน ทองดี หยิบมาที่ทองดีหยิบมาก่อน กินได้ข้าวเหนียว น้ำชากาแฟนะคะ
ซื้อเสร็จด้วยความรวดเร็ว เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามช่องหัวฟูแฟมิลี่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องหัวฟูแฟมิลี่ด้วยจ้า ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลย ถ่ายอีก